สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของไม้อีกตัวหนึ่งที่สวนมุมเกษตรนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรหัสนะคะ รหัส B138 นะคะ เป็นไม้อีกตัวที่มุมเกษตรได้สะสมเอาไว้นะคะ เราดูลักษณะกลีบดอกของเขานะคะ ลักษณะดอกของเขาก็จะเหมือน ยับยับเหมือนพวก L33 นะคะ ยับยับอย่างนั้นก็คือลักษณะดอกกลีบดอกของเขาจะใหญ่นะคะ ใหญ่แล้วก็หนานะคะ หลายชั้นนะคะ เหมือนดอกโบตันเนาะสำหรับไม้รหัสตัวนี้นะคะ ดูสีดอกของเขานะ ซูมดูใกล้ๆนะคะ กลีบดอกของเขาเนี่ยเห็นไหมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กลีบเหมือนพวกกลีบดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้นะคะ สีดอกของเขานะ รอบนอกเขาจะออกเป็นสีเหลืองไข่นะคะ เห็นไหม รอบนอกตรงนี้นะคะ จะออกเป็นสีเหลืองไข่เนาะ ส่วนรอบในนะคะ จะออกเป็นสีเหลืองผสมส้มนะคะ ริ้วๆเป็นสีส้มเนาะ ดูรวมๆก็เลยออกเป็นสีส้มโทนส้มอ่อนๆนะคะ หรือว่าสีเหลืองส้มนะคะ กลางดอกเขาเป็นสีชมพูละเลื่อนะคะ ออกโอรสนิดหนึ่งนะคะ เกสรตัวผู้ของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองไข่ ก้านเกสรเขาจะออกเป็นโทนสีส้มออกแดงๆนะคะ แล้วก็เกสรตัวเมียเขาจะออกเป็นสีเขียวนะ เขาก็เลยตัดกันกับ กลีบรอบนอกของเขานะคะ ออกมาก็เลยดูสีละมุนมากนะคะ เป็นสีลักษณะ สีพาสเทลนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ บางทีเขาบานเป็นช่อนะ บางวันเขาอาจจะถ้าฟ้าไม่เปิดตัวนี้จะบานไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะคะ วันนี้ฟ้าเปิดดีแล้วก็เขาก็มา2ดอกนะคะ ถือว่าเขาบานเต็มฟอร์มมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ วันนี้เนาะ ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวหรือว่าอากาศเย็นๆนะคะ เขาก็จะบานสีสดกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นดูกันนะคะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยถ้าเขามาเขาจะสีเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เหมือนมุมเกษตรจะ เคยเด็ดหน่อขายแต่ว่าไม่เคยทำกราฟเอาไว้ เดี๋ยวต้องลุ้นดูนะคะ พอดี ช่วงก่อนเนี่ยกราฟไม้ไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียนแท็กเอาไว้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็สนใจสามารถที่จะถามหาซื้อกันได้นะคะ รหัส B138 นะ ก็มีหน่ออยู่หลายหน่อแล้วเช่นกันนะคะ ก็จะทยอยเด็ดมากราฟตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็รอต่อกราฟอยู่นะคะเนาะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ B138 อ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่กลิ่นเขาหอมมากนะสำหรับ B138 นะคะเขามีกลิ่นที่หอมมากนะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายดอกนะคะ ควรมีไว้สะสมเลยนะคะสำหรับไม้รหัสตัวนี้ B138 นะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ